สวัสดีครับ ชื่อนายศกฏะเทพ กงใจนะครับ ชื่อเล่นชื่อหนุ่ยครับ จบการศึกษาจากโรงเรียนมัธยมตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี และตอนนี้ก็มาทำเกษตรตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว แล้วเวลาว่างก็จะใช้เวลาว่างในการโพสต์งานขายช่วยเพื่อนทางอินเทอร์เน็ต ในการทำงานครั้งนี้ที่ผมอยากจะมาทำงานเพราะว่าผมก็เป็นคนที่ทำการเกษตรอยู่แล้ว และได้เคยเรียนรู้เรื่องสมาร์ทฟาร์มเลยอยากจะนำตรงนี้มาพัฒนางานเกษตรของตัวเอง เมื่อประสบความสำเร็จแล้ว ก็จะนำความรู้ตรงนี้ไปเผยแผ่สู่ชุมชนต่อไป ในการทำงานครั้งนี้ผมรับผิดชอบในเขตอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอสิรินธรแล้วพบกันนะครับ พี่น้องทางพิบูลและสิรินธรสวัสดีครับ